สี่บาทถอยเด้อเออจังไดก็ได้เอา
สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์
อ่าอีพ่ออีเมียกรรมการเข้ากับเบิ้งเด้อเบิ้งพี่เบิ้งน้อง
ลำเพลิน Official นะครับ พี่น้องมาตาเวน
เออผู้ขาไปเห็นหลายบ้านหลายหม่องหลายที่เจ้าจับได้อันหนึงไปใจอันหนึงก็มี
เบิ่งครับ
บัดผลสุดท้ายกรรมการ
แซ่บบ่
เจ้าเงินไปรถหกล้อผมได้บ้าน
มาแตะไกลบอกมาตะเวนเถอะ
ว่าเขาทานี่เห็นปากบ้านดอกว่านี่กะว่าซอย
ฮะ
เออผู้ขาเห็นปากบ้านเนาะ
ไกลบ่ครับอย่างนี้
เออก็เจ้าถือกันนึงกะว่าเอามาให้อันนึงเนาะเออถืออันนึงกะว่าให้อันนึงบาทก็ตก
บ้านใกล้ๆอยู่ในหนังหลังเนาะบ้านไปไกลๆอยู่ในหนังหน้า
เออเป็นสองคนสองมันก็ตกหัวกันต่อไปเพราะฉะนั้นไทยเฮาก็จะเห็นเด้อมันเป็นบาปเป็นกรรมแก่ผู้ทำผู้เฮ็ดเพราะฉะนั้นให้เพิ่นโลดเพิ่นได้ให้เพิ่นไป
เอา ไอ้นี่ผมผมไปถามมึงในเว้นเมื่อปูสากกับว่า มาแต่ไกลเด้ บัดอันว่าบ้านนี้
เออจังไดก็ได้ให้มีความโปร่งใสมันมาสั่นให้ตรงปกโลดเพิ่นได้เพิ่นได้กับ
ปัจจุบันนี้ผลมีแต่อยู่ไกลๆเหมือนมาบ้าน เนี่ยครับเขาเจ้าว่าเขาเจ้าอยู่ไหนแม่ในก็ได้เสได็บุเนาะ
ผู้ทักไปได้ผู้ทักในบ้าน เออเพราะไม่ได้ผู้ทักได้
นะครับ
กาละมังกริยาที่ฟันมันสิกับเปลี่ยนเปลี่ยนแนวใหม่เออผู้ขาก็เห็นหลายหมองหลายทีดอกว่านี่ก็พอเห็นฟังซื่อๆดอกว่าเจ้าบ้านแสดงก็เคยเป็นยาเพื่อดอกว่าสั้น
พี่น้อง
เพราะว่ากรรมการประธานหมู่บ้านเพิ่นกำชับอยู่ตลอดเวลาขอให้ส่งพกตามลูกค้าที่มาบริการก็แล้วกันเด้อเพิ่นถือว่าได้เว้าพื้นเพิ่นเด้ ไปว่าปีกายพี่น้องทางบ้านโน้นแสงจันทร์เพิ่นโอ้ คือเพิ่นโชคดีเพิ่นเนาะสลากหอดกล้วยหน่อยตัวนึงพอดีปีกายนี่ก็ได้ผู้ขาว่าสิไปเอาเพิ่นเพิ่นเอาได้เอาก้อนจ่อย
มีขนมอยู่หันประมาณสี่สิบกล่องเลยนะขายให้เลย ฮะ มันจะมีเอฟซีใจดีมีขนมอยู่สี่สิบกล่องเหรอ
เอากล้วยหน่อยราคาแต่หมื่นสองหมื่นพอดี ปีนี้เพิ่นก็ว่าสิมีหอดกล้วยหอดกล้วยหอดหมูผู้นี้
ขนมขนม
ไลฟ์สด
ก็ได้เอา
ได้สดบ่
เออจะหมูสามก็ดีหมู
คือบ่ไลฟ์
แม่นบ่
เจ็ดก็ได้หมูเก้าเพิ่นก็เรียนคือกันนั่นละว่าซั่นเพิ่นว่าเอา
เดี๋ยวใส่ใส่ฮัดอะไรอยู่
อีกบ่โดนบ่นานดอกพี่น้องภายในเดือนนี้เดือนหน้านี่
ไลฟ์ซื้อ
เออ
นะ เออเดือนหน้าก็มีเออเดือนหน้าก็จะมีหมูเจ็ดเออหมูเจ็ดเออหมูสามหมูเจ็ดแล้วก็หมูเก้าเนาะทางโน้นแสงจันทร์จะพูดว่าประมาณวันที่สิบสองเมษายนผู้ข่าวบ่ลืมนะ
อุ้ยสาดเต็มทุกหมองครับพี่น้องไม่มีหมองฟิวเลยครับ
เออสิบสองเมษา เออขันบ่ลืมนี่นี่ขันลืมกันแล้วไปคือว่านะ เออถ้าพี่น้องถ้าบ้านว่าปัดกับวันที่สิบพี่น้องต้องการอยากไปทำบุญสอยดาวการกุศลน้ำเพิ่นกันไปเด้อ เออจะปูสามารถได้พัฒนากันกันก็จำว่าผิดกับวันที่ยี่สิบสามกุมภานี่ละเออสำหรับบ้าน เออสำหรับทางบ้านรถท่าเท่ากับประมาณวันที่สิบสองก็สิบสองกุมภานี่ละกันจำว่าผิดว่า อาพี่น้องเจ้าก็ไปเสี่ยงโชควาสนาสอยดาวฟังหมอลำน้ำกันมวนม้วนตัวเออมาพ่อนาโคสูงคือเก่าหันละ เออที่ไรมาดีก็ได้สามสี่ห้าหกงานอยู่ดีก็ได้ โคสูงกับคนสูงคนเก่านี่แหละของเก่านี่แหละเพิ่นว่ามันดีก็ของใหม่ เออของของเก่าเพิ่นว่าขังนี่กับของใหม่บ่ขังนี่คือพระนี่ล่ะ ของเก่าเพิ่นว่าควรอนุรักษ์ไว้อย่าไปทิ่มไปปาไปลักไปไล่เด้อ
สวัสดีครับ
ของเก่าเพิ่นว่าขังพะนะ
มาแตะไก่บ่แม่
ของใหม่บ่ใครขังของของเก่าเด้เออของเก่านี่พี่น้องญาติมีอยู่สามอย่างเด้อหนึ่งพระเก่าสองเมียเก่าญาติเป็นเด็ดขาดมันจะไปกับเหล่าเก่ามันดีมีดีกี่ไรก็เก่าตัวเพิ่นว่าซั่นเด้อาพอฉะนั้นญาติญาป่าเด้อหายากที่ของเก่าเนี่ย
มาแตะไก่บ่คือมาตะเว้นเถอะ อ่าฮะ ไกลจากนี่ปะ
ตัวสีใดว่าธรรมดาราคาก็สูงขึ้นเด้
สว่างเหรอ สว่างแดนดินจ้ะมาจาก
เพราะฉะนั้นอย่าถิ่มอย่าละอย่าปากันเด้อ
มาจากอ๋อจากสว่างสว่าง
ของเก่าอนุรักษ์ไว้เครียดปานใดก็
สว่างกันเลยน้องหานไปนี่เนาะ
สร้างปานใดก็หวงเอา
ครับ
สี่สี่สิบกว่าโล
เออใส่กรอบไว้ปิดบังไว้ย่ายเห็นหน้าเห็นตากันแล้วเนาะ
อ๋อครับ อันนี้กลับเช้าเลยไหม
เอา
ค่ะ
อันนี้บอกทุกฟังอันนี้ก็มีนายเด่นชัย
กลับเช้าเลย อ๋อ
คงเช้าเพราะว่ารถออกไม่ได้
นายเด่นชัยว่าสันปิยะอปิยนาถที่นี่เนาะ
<laughs> ไปถ่ายรูปหรือยังถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งหรือยัง
ตายแล้วค่ะ
นายเด่นชัยปิยนาถว่างั้น
อ๋อครับ
แต่ว่าไม่ค่อยแจ่มเลย
เนาะ เออเพิ่นจะมาทำบุญไว้เป็น
อ๋อ
ถ่ายตรงนั้นจะมืด
ปัจจัยสี่สิบบาท
ครับ
เออบ่ได้ขาดแล้วเจ้าท่านรวมมวลกุศลเด้อ
น้องเขาน่ารักนะ
อาเป็นผิดท่านนิดหน่อยมีราคานิดหน่อยท่าน
ครับพี่น้อง
ตัวจริงตัวน้อยๆดู
เธอเล็กเธอหน่อยบุญเจ้าหากมากหลายเด้อ
<laughs>
ในรูปจะใหญ่กว่า
ขั้นเจ้ายกนางง่ายไปที่โลกทั้งในก็เลยย้อนเมื่อไฟยบ
อันนี้เคยดูหรือยังครับนี่เคยดูหมอลำหรือยังเนี่ย
ไม่เคยค่ะ
จนนอคุณไว้อาแม่นที่เดินไปทาง
ยังไม่เคยดู อันนี้ครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรก
กายโอทาเก่งสว่างเอียงทั้งขวาและซ้ายไว้ง่ายกายานี้
เลยชวนพ่อมาแต่วันเลย ตั้งแต่สี่โมงเช้าสี่โมง
ครับ
เก็บผู้นั้น
เย็น
อันนี้มามาด้วยกันหมดไหมเนี่ย
ผู้นี้ในที่สกลกายปรารถนาแนวใดดังใจดอกของ
ไม่ มากับพ่อสองคน
อ๋อครับ
เจ้า แล้วอุทิศไปให้พอสวัยสัมบัติว่าปิยนาถนี่ละตาตายแล้วแต่นั้น
แม่อยู่บ้านอะไรนะ เหรอ
พอสวัยเอ้ยกระดิ่งเสียงเอิญนั่นเสียงกาบอกว่าคือว่าในเด่นชัยนี่ละนาท่านในโลกสงหาเป็นพระลานำให้น้ำไปดันหอดนำตลอดถึงพอสวัยอยู่พุนสาแล้วจะคอยเศร้าว่าให้เราเอากุศลเขาสวรรค์ผู้ไม่มุ่งฟัง
สว่างสี่สิบกว่าโลเนาะ จ้ะ สว่าง
ถึงอดีพานังให้สมหวังสู้ด้านสุรนันปรารถนา
ครับบรรยากาศภายในครับพี่น้อง
ขอให้คือคำขาโมทนา
อันนี้เพิ่งจะหกโมงกว่านะครับเต็มหมดแล้ว
ว่าปรารถนาอย่างไร พระนุรักษ์ได้
นะครับ
เหรอคะตัวเล็ก
สมภา
ไม่ใช่ครับอันนี้ลูกอาจารย์มอสมือมิก
ๆอ๋อ
ว่าดังใจนาคนมา
ความที่พอใจ
สาทาม
กันได้ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับ
น้อม
พี่น้องไหน
เออ เอาตอนนี้ก็มีนางนี่ผ้าพอดนี่ก็ได้เราคือกันทำมันว่าแสงศิลานี่ละเจ้านำเข้าว่าสกุลแล้วเอาทุกไม่เป็นปัจจัยร้อยบาทด้วยอำนาจบุญกุศลส่วนนี้นำอยู่เราสวยสู้ว่ากันเจ้าท่านไปเดียวจังสี่กลับพื้นบ้านเฮือนสร้างบ้านซอง โอ้ยดินต้อยทองท้องทุกเกิดจากดินละเนเดือดินหนึ่งต่ำไหมเงินดินหนึ่งต่ำไหมครับมาเมื่อเราคืนบ้านละ
<laughs> โอ้เสียงดังนะเนี่ย
เลยหัวใจเลย
กลับทางด้านอินอ่อนในทุกคนออกจากวาสนาให้กาไป
บรรลุหัวใจนั่งใกล้ไม่ได้นะ ครับ
ไม่เป็น
นาพุทธธรรมถอยกันจะมีลูกหน่อยหลานหน่อยเว่าง่ายฟังคุณมีวุฒิคุณตาว่าอ่อนสอนได้มีลูกเขยลูกไผ่
เออ
ถ้าถ้าเอาเอาโต๊ะนั่งข้างๆอย่างนั้นได้ไหมคะ
เขยใดก็บอกว่าบ่ให้ดีทุกตัวนาลูกเขยเจ้าสู่คุณละเราทิศไปให้เราทิศไปให้คุณ
นั่งได้ไหมนั่งมันมันนั่งได้
ใช้ใช้โต๊ะนั่ง
ตาเกียงศักดิ์สัมปัน
อ๋อนั่งได้ครับ
เพราะว่าโอ้โหมันสะเทือนเนาะตุ๊บตุ๊บ
วาผู้ที่มอดมอดเมียนตายแล้วอยู่จังไหนพ่อตาเอ้ย
ถ้านั่งกลางๆก็
ใช่
อันนี้ยินเสียงเอิญเสียงกาว่าว่าคือพ่อตาเกียงศักดิ์พ่อตาเกียงศักดิ์คำวันดีนี่นะนามาพี่ดวนพนันละ
เอาอย่างไรเขาจะลุกเต้นทีเนี้ย โอ้
ไกลก็ไม่เห็น
นางนิพรนางนิ
ฮะ
ดูไกลก็ไม่เห็นนัก
ภาพรคิดว่าเจ้าจึง
ครับดูไกลไม่เห็น
ร้อง
ให้เราทำบุญหาเป็นพระลานำสู้ส่งไปหาเจ้า
นักร้องอืม ครับพี่น้องแหม
เอากุศลแล้วเขาสวรรค์ผู้ไม่มองฟังถึงว่านี้พานังในสว่างสู้ด้านสุรนันปรารถนา
เป็นหนังหนาปู
ขอให้คือคำขาโมทนา
แมนบ่ละนั่งหน้าตู้อะ
ว่าปรารถนาอย่างไม่พลุลาภได
มันจะไปดังแห้งหมดตี นั่งหน้าตู้มันจะไม่ดังว่างเหรอ
้สมเบา
ย้วนเร็ว
ว่าดังใจนั้นลงนา
วาย
เขาเจ้าสิบ่เต้นคักเป็นหยังติ
ตาทาง
ตึมมากบาดเดียวเนี่ยผมอยากได้มือสารยัง <laughs> อีหลีแต่ว่ามันเจอ
เดิ
อีหลีแต่บางแรกมันเจอผมอ่ะ
สาธุ
เออ
พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาเนาะเออเสียงโซโซก็คือเป็นคนโซโซพันดัง
กันนั่งนี่บ่ได้พอสามเพลงหรอก อีหลี
ดังแห้งหลายบ่
เป็นวัดซะแล้วก็ได้โอ้ย
โอ้ยแต่บางแม่แต่บางตอนมันเจ๊กเศร้าโหลดจังไหมเนี่ย
เออคุณหมอเออคุณหมอก็บ่มาไก่จักเดียวคุณหมอไก่พ่อได้ใส่นี่ว่าเลย
ผมอยากได้ฮือสาดยางเลยเหรอ
อันก็เจ้าสิบ่เต้นเหยียบพวกเนี่ย
เออ ท่านประธานสภาไปเนาะขันมากก็จะลืมดมยามานํไปเด้อขันว่ายาดมมันสิว่าเป็นลมที่เจ้าคุณสิว่า
เต้น กะสิบ่คอยเต้นดอกย้ำเนี่ย มันมันคนหลายไหม
แล้วก็มีข้าวมาปูอีกง่ายไม่เพชรแต่หรอก
ครับ
อาช่วงนี้ก็เป็นอากาศการรู้สึกว่าอากาศก็เย็นเย็นพี่น้อง
อีแต่บางหน้า
รักษาสุขภาพเจ้าของเด้อมีลูกมีเต้าก็หาแนว
ผู้เฒ่าอยู่รอหน้าตู้นี่
ขอบแนวสวมให้หนาหนาจักหน่อยเนาะเออโรคมันมาน้ำอากาศเนาะผู้ลางคนภูมิต้านทานบ่เพียงบ่พอเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นหนาวคือโคโซกนี่ล่ะ
เหยียบตึมขึ้นแต่บางรถแต่บางสาดแถวนี้ดีฮือออกมาเลยแต่ว่า ดังแห้งนี่แม่
เออระมัดระวังคือหยังกินกะระวังนั่งกะระวังนอนกะระวังเออต่างบอกนี่มันเป็นหวัดมันเป็นไอสะเทือนระบาดเนี่ยไอกระดกกระเด็กคือเพิ่นว่าล่ะ
กำลังลั่งไหลเข้ามาครับ เข้าได้สองทางนะครับ
เพราะฉะนั้นสุขภาพดีไม่มีขาย
น้อง
เออใครอยากได้เราก็สร้างเองเด้อเพราะฉะนั้นมาว่างไหนมันมีหกมีโรคมีอย่างพ่ออาศัยเพิ่งผ้ากะใส่พะโลหมวกกะใส่ได้บ่ใส่ก็ตั้งแต่แต่ลมแต่จอกอะไรมันบังเพิ่น เออเอาเอาสบายเด้อพี่น้องเด้อมีผ้าห่มกับมานั่ง
นี่น้อง
มีสารมีหมอนอยากมานอนพักก็ลั่งก็ได้ว่าเป็นหยังว่าต่อไปมื้อนี้
วันนี้หลามานั่งอยู่ข้างในครับมาอยู่ในหมู่
เออบริเวณงานบุญอย่างนี้เพิ่นเตรียมไว้ทางสงสงสัยแต่แต่พี่น้องมาเปิดไว้แต่แต่ตอนพุ่นละตอนเที่ยง
เอาพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับพี่น้อง
เออแต่แต่สามโมงเช้าพุ่นละนี่มันจำของเจ้าของได้บ่ระบาดเขียนไว้ไว้ที่ตารางสีออกเขียน
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ